สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง jujutsu kaisen หรือว่ามหาเวทย์ผนึกมารสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้เราก็จะมาเก็บตกข้อมูลจากมังงะตอนที่ 269 เพราะมังงะตอนนี้ก็เป็นเหมือนบทสรุปในหลาย ๆ อย่างนะครับที่มีการเปิดเผยข้อมูลที่ไม่ได้มีการพูดถึงออกมาในระหว่างที่สู้กับสุคุนะเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องถุงมือยูจิซึ่งถุงมือหรือว่าปลอกแขนที่ยูจิใส่เป็นอุปกรณ์ไสยเวทที่ได้มาจากยูตะซึ่งแน่นอนว่ามันก็น่าจะมีพลังอะไรแฝงที่ทำให้เก่งขึ้นอยู่แล้วนะครับแต่จุดประสงค์หลักที่ยูจิใส่ปลอกแขนไม่ได้เป็นเพราะว่าต้องการใส่เพื่อจะบัฟพลังอะไรแบบนั้นแต่ยูจิต้องการจะใส่ปลอกแขนเพื่อที่จะปกปิดนิ้วไม่ให้สุคุนะสังเกตเพราะอย่างที่เราทราบกันดีว่าบทสรุปพวกนักคุณไสยก็วางแผนให้สุคุนะคิดว่านิ้วสุดท้ายของสุคุนะโดนกินไปแล้วแล้วก็ให้สุคุนะไม่สังเกตนิ้วยูจิที่มันหายไปนิ้วหนึ่งว่านิ้วยูจิหายไปไหนในตอนล่าสุดที่มากิบ่นยูตะเรื่องแบบทำพลาดนู่นนี่นั่นหลายอย่างยูจิเลยบอกว่ารุ่นพี่ยูตะเนี่ยทำดีแล้วนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีรุ่นพี่ยูตะผมเองก็คงปกปิดนิ้วที่หายไปไม่ได้มากิเลยบอกว่าแค่ถุงมืออันเดียวเนี่ยก็ไปหาซื้อแถวร้านโชห่วยใส่ก็ได้ทำให้เราได้รู้ว่าจุดประสงค์หลักที่ยูจิใส่ปลอกแขนออกมายังการต่อสู้เพียงเพื่อใช้ปกปิดนิ้วที่หายไปเท่านั้นซึ่งนิ้วที่หายไปหนึ่งนิ้วก็คือนิ้วที่เอาไปให้ยูตะกินเพื่อที่จะให้ยูตะก๊อปปี้อาคมของสุคุนะเพื่อตบตาสุคุนะว่านิ้วสุดท้ายของสุคุนะโดนกินไปแล้วแต่จริงๆยังคงอยู่แล้วก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นไปนะครับว่าโนบาระโผล่มาตอกนิ้วสุคุนะทำให้สุคุนะพ่ายแพ้การต่อสู้ต่อมาก็จะเป็นตัวละครโมโมะนะครับซึ่งตัวละครนี้ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่เราไม่ได้เห็นเลยในการต่อสู้กับสุคุนะคิดว่าน่าจะมีบทบาทน้อยมากๆแล้วก็ไม่มีส่วนร่วมอะไรเลยแต่ว่าในตอนล่าสุดก็ได้มีการบอกว่าเธอก็มีส่วนร่วมเล็กน้อยมากๆเหมือนกันในการต่อสู้ครั้งนี้ก็คือเหมือนว่าเธอจะให้เมเมยืมไม้กวาดไปนั่งแล้วก็ส่องดูการต่อสู้จากระยะไกลอีกหนึ่งคนที่ดูเหมือนจะไม่มีบทบาทอะไรเลยก็คือมิวะเพราะว่าก่อนที่จะเริ่มการต่อสู้มิวะก็ยืนยันว่าเธอจะไม่เข้าร่วมการต่อสู้เพราะเธอไม่สามารถจับดาบต่อสู้ได้แล้วเนื่องจากเธอได้ทำพันธะไว้ในตอนที่สู้กับเคนจาคุแต่ทว่าจริงๆแล้วมิวะได้เข้าร่วมการต่อสู้กับสุคุนะแล้วก็เป็นคนช่วยมากิจากอาณาเขตของสุคุนะตอนที่สุคุนะได้กางอาณาเขตออกมาตอนนั้นมีมากิที่อยู่ในอาณาเขตด้วยซึ่งมากิไม่สามารถใช้อาณาเขตแบบย่อได้มิวะจึงเป็นคนที่ไปใช้อาณาเขตแบบย่อหรือว่าชินคังเงะริวเพื่อป้องกันไม่ให้มากิโดนการโจมตีของสุคุนะและจากนั้นค่อยให้โทโดมาใช้อาคมในการตบสลับนำตัวมิวะและมากิออกไปจากพื้นที่อาณาเขตซึ่งจริงๆภาพการต่อสู้ตอนที่สุคุนะกางอาณาเขตมาในตอนนั้นเราก็จะเห็นแบบคนแวบๆอยู่เหมือนกันนะครับที่มาปกป้องมากิแต่ตอนนั้นไม่รู้ว่าเป็นใครเพราะว่าภาพมันเล็กม มากๆแต่ตอนนี้ก็เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าคนคนนั้นคือมิวะซึ่งคุซาคาเบะที่ได้รู้แบบนั้นก็ช็อกเหมือนกันนะเพราะไม่คิดว่ามิวะจะเข้าร่วมการต่อสู้มิวะเลยบอกว่าถ้าบอกไปตรงๆคุซาคาเบะต้องค้านเธอแน่ๆแล้วเธอก็ได้มีการบอกว่าถ้าเกิดในตอนนั้นที่เธอปกป้องมากิแล้วเกิดอาคมโทโดที่ตบสลับเธอออกมาแค่คนเดียวแต่ปล่อยให้มากิอยู่ในอาณาเขตของสุคุนะเธอคงรู้สึกผิดแน่ๆแต่สุดท้ายโทโดก็สามารถนำทั้งคู่ออกมาจากอาณาเขตของสุคุนะได้อย่างปลอดภัยต่อมาก็จะเป็นห้องลับที่ทางฝั่งนักคุณไสยใช้ดูการต่อสู้ของโกโจกับสุคุนะหรือใช้เป็นฐานปฏิบัติการซึ่งเราจะเห็นว่าทางฝั่งนักคุณไสยจะอยู่ในห้องบางอย่างที่มีจอมอนิเตอร์แล้วก็เห็นภาพการต่อสู้ที่อยู่ด้านนอกในตอนล่าสุดก็ได้มีการเปิดเผยว่าห้องนี้คือห้องที่อยู่ภายในตัวริกะส่วนจอมอนิเตอร์ที่ไว้ใช้ดูการต่อสู้ก็มาจากอีกาของเมเมนั่นเองซึ่งฮาคาริบอกว่าการที่มีห้องนี้ถือว่าเป็นข้อดีมากๆเพราะมันช่วยให้พวกเขาสามารถเตรียมพร้อมแผนการต่างๆก่อนจะออกไปต่อสู้หลังจากโกโจพ่ายแพ้อย่างการแยกอุราอุเมะออกมาจากสุคุนะเองก็ได้ประโยชน์จากจอมอนิเตอร์ตรงนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าวางแผนเห็นอุราอุเมะมาแต่ไกลแล้วก็เลยให้ฮาคาริเข้าไปจับแยกแล้วต่อมาก็จะเป็นฮิกุรุมะที่รอดตายมาได้อย่างปาฏิหาริย์เพราะในตอนที่ฮิกุรุมะสู้กับสุคุนะตอนนั้นฮิกุรุมะถูกสุคุนะฟันเข้ากลางลำตัวสุคุนะสัมผัสได้ว่าลมหายใจของฮิกุรุมะหยุดนิ่งไปแล้วสุคุนะมั่นใจว่าฮิกุรุมะตายไปแล้วแต่ในตอนล่าสุดเนี่ยเราก็ได้เห็นฮิกุรุมะโผล่มาฮิกุรุมะยังไม่ตายแล้วที่เขารอดมาได้ก็เป็นเพราะว่า1เลยอุยอุยเข้าไปช่วยได้ในทันท่วงทีและ2ก็คือมาจากตัวเขาเองที่ใช้อาคมย้อนกลับฟื้นฟูรักษาตัวเองประคองชีวิตให้รอดกลับมาแล้วก็น่าจะให้โชโกะรักษาพยาบาลอะไรต่อไปซึ่งคุซาคาเบะได้มีการพูดชื่นชมฮิกุรุมะด้วยนะครับว่าฮิกุรุมะเป็นนักคุณไสยที่เพิ่งเริ่มใช้อาคมได้แค่2เดือนกว่าๆเท่านั้นแต่สามารถใช้อาคมย้อนกลับได้ถึงขนาดนี้อนาคตของฮิกุรุมะน่าจะกลายเป็นนักคุณไสยที่สุดยอดคนหนึ่งและเรื่องต่อมาก็คือการเข้าโจมตีกระทันหันของยูตะที่สามารถตัดคอเคนจาคุได้ในตอนล่าสุดเราก็ได้รู้ว่าได้รับการสนับสนุนจากโทโดในตอนที่ยูตะเข้าไปโจมตีเคนจาคุแบบกระทันหันเคนจาคุได้ต่อสู้กับตลกทาคาบะและพอต่อสู้เสร็จยูตะก็โผล่มาแบบที่เคนจาคุไม่สามารถสัมผัสกลิ่นอายอะไรได้เลยและตัดคอเคนจาคุจนเคนจาคุตายได้มีการเปิดเผยว่าโทโดนี่แหละที่เป็นคนตบสลับยูตะเข้าไปอย่างกระทันหันจึงสามารถโจมตีเคนจาคุได้แบบทันท่วงทีซึ่งตรงนี้ก็มีการเถียงกันในตอนล่าสุดกับมากิด้วยมากิบอกว่าแทนที่จะให้เธอเนี่ยเป็นคนทำหน้าที่นี้แต่โทโดก็ได้มีการแย้งไปว่ามากิเป็นคนที่ไม่มีอาคมไม่มีไสยเวทอาคมบุกี้บุกี้ของโทโดไม่สามารถใช้กับมากิได้ดังนั้นยูตะจึงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดเพราะว่าหลังจากฆ่าเคนจาคุได้แล้วก็ใช่ว่าทุกอย่างมันจะจบมันยังมีวิญญาณคำสาปอีกจำนวนมากที่โผล่ออกมาจากตัวเคนจาคุซึ่งคนที่สามารถจัดการเรื่องนี้ได้ดีที่สุดก็คือริกะกับยูตะแล้วเรื่องต่อมาก็คือยูตะสามารถกลับเข้าร่างเดิมได้อย่างที่เราทราบกันดีว่ายูตะได้ใช้อาคมของเคนจาคุที่ก๊อปปี้มา ย้ายร่างตัวเองไปอยู่ในร่างของโกโจนะครับเพื่อสู้กับสุคุนะหลังจากที่ยูตะกางอาณาเขตสู้กับสุคุนะเสร็จอาคมของเคนจาคุที่ยูตะก๊อปปี้มามันก็ได้หมดลงทำให้ยูตะไม่สามารถขยับร่างกายได้และยูตะคิดว่าเขาก็คงไม่สามารถกลับเข้าร่างเดิมได้เช่นกันแต่สาเหตุที่ทำให้ยูตะสามารถกลับเข้าร่างเดิมได้ก็เป็นเพราะว่าริกะไม่ได้ติดตามเขามาด้วยแต่ว่าริกะได้อยู่กับร่างต้นยูตะที่ไร้วิญญาณแล้วก็ได้คอยใช้อาคมย้อนกลับรักษาร่างกายอยู่ตลอดเวลาทำให้ร่างกายของยูตะมันไม่ตายไปยูตะก็เลยสามารถกลับเข้าร่างเดิมได้แล้วก็ได้มีการบอกจากเมเมด้วยนะครับว่าคงลืมไปแล้วสินะว่าหลังจากที่นายกางอาณาเขตเสร็จเคนจาคุมันก็ยังเคลื่อนไหวทำนู่นทำนี่ได้แบบสบายเลยเหมือนว่าเคนจาคุมันก็ยังไม่ตายซะทีเดียวนะครับแต่ตรงนี้เราก็ไม่รู้ว่าเคนจาคุมันเคลื่อนไหวทำอะไรแต่คิดว่าน่าจะทำอะไรได้ไม่มากเพราะว่าถ้าเกิดมันทำเรื่องราวอะไรใหญ่โตอาจารย์เกเกะก็คงจะเขียนเหตุการณ์นั้นๆออกมาให้เราได้เห็นแล้วนะครับแต่การที่เราไม่ได้เห็นแสดงว่ามันไม่มีอะไรสำคัญและสุดท้ายก็เป็นเรื่องอาณาเขตแบบย่อชินคาเงะริวเป็นหนึ่งในวิชาที่ช่วย save ชีวิตของนักคุณไสยจากอาณาเขตของสุคุนะได้หลายชีวิตเลยได้มีการบอกว่าชินคาเงะริวเป็นวิชาที่ต้องถ่ายทอดเฉพาะลูกศิษย์ที่อยู่ในสำนักเท่านั้นห้ามเผยแพร่ออกไปสู่คนนอกสำนักซึ่งคนที่จะสามารถเปลี่ยนกฎเกณฑ์นี้ได้มีแค่เจ้าสำนักเท่านั้นแต่ปัจจุบันเจ้าสำนักคือใครก็ไม่รู้เพราะว่าเจ้าสำนักชินคาเงะริวจะซ่อนตัวแล้วก็คอยหาผลประโยชน์ต่างๆจากคนที่มาสมัครเป็นลูกศิษย์ผลประโยชน์ที่ว่าก็คือการสูบอายุไขของลูกศิษย์ซึ่งเมเมก็ได้ข้อมูลของเจ้าสำนักมาซึ่งคาดว่าได้มาจากท่านเทนเกนและเมเมนี่แหละที่เป็นคนไปฆ่าเจ้าสำนักชินคาเงะริวและผู้ที่ได้ขึ้นเป็นเจ้าสำนักต่อจากเจ้าสำนักคนก่อนก็คือคุซาคาเบะเมื่อคุซาคาเบะได้ขึ้นเป็นเจ้าสำนักคุซาคาเบะก็ยกเลิกกฎข้อห้ามนี้สามารถเผยแพร่ชินคาเงะริวออกสู่นอกสำนักได้เราเลยเห็นยูจิสามารถใช้ชินคาเงะริวในตอนที่อยู่ในเขตแดนของสุคุนะได้ซึ่งนี่ก็เป็นข้อมูลเพิ่มเติมที่ได้มีการอธิบายมาในตอนล่าสุดนะครับว่าใครมีหน้าที่ทำอะไรบ้างในตอนที่สู้กับสุคุนะก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ